สวัสดีนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนเชื่อมระหว่างบ้านโพนเข่งเมืองไซเศรษฐาไปยังโน้นนะครับ บ้านหนองไฮเมืองหาดไซฟอง ไปเชื่อมกับถนนท่าเดือนะครับ ระหว่างถนนไกรสอนพรหมวิหารไปถึงถนนท่าเดือ ระยะทางก็สัก สิบกว่าหลักนะ สิบเอ็ด สิบสองหลักได้นะครับ ตอนนี้มันก็เป็นบ้านเป็นเมืองหมดแล้วนะครับแต่ก่อนมันก็คือทุ่งนานะฮะ ตอนนี้มันเป็นเมืองหมดแล้วนะครับ ตรงนี้คือบ้านเวียงเจริญนะครับ บ้านเวียงเจริญ เมืองไซเศรษฐานะครับ ตรงนี้เพื่อนก็จะมา เหมือนกับตัดผมฟรีนะครับ บริการตัดผมฟรีนะครับ ตรงนี้นะตรง ริมคูเมืองนี่แหละครับ จะเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นถนนคูเมืองกำแพงเมืองก็ได้นะถนนนี้นะฮะถนนกำแพงเมืองแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวที่ร้านเท่าแก่ดอบ้านโพนป่าเป้านะครับ นะ ลูก หิวแล้วครับจะไปบ่ายแล้วด้วยนะ <laughs> แต่ก่อนไปก็พาชมบรรยากาศนะครับอาจจะคุ้นเคยนะครับแต่บางคนอาจจะไม่เคยได้ดูนะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ ถนนโพนเค็งหนองไฮนะฮะ ไปเชื่อมถนนท่าเดือนะครับ ก็จากทุ่งนาก็กลายเป็นเมืองนะครับ ถือว่า นครหลวงเวียงจันทน์นี่ถือว่าเติบโตไวมากๆเลยนะครับ โอ้ลมแรงอะ เบื่อหน่ายก็คือลมนี่นะครับ ลมแรงมากๆเลยเด้ โอ้ ลมเอ่ยลมครับลมวือวือเลยนะครับ เวียงเจริญธาตุหลวง ห้องแก่โพนทัน โพนป่าเป้า แล้วอะไรอีกล่ะจำไม่ได้แล้วครับ ดอนกลอยดงสวาดหนองไห้ จากทุ่งนาก็ไม่เหลือเขาแล้วนะครับเป็นเมืองหมดแล้วนะครับ อันนี้ธาตุหลวงเหนือนะครับ โอ้อันนี้ตึกนี้ก็รีโนเวท ตึกว่างๆไม่ค่อยเหลือแล้วครับ ไม่ค่อยเหลือแล้วนะฮะ โซกใส่กุ๊บโซกใส่หมาด นี่ก็เป็นสี่แยกนะครับ เออรู้สึกว่าวันนี้แดดมันจะดีนะเพราะแดดดีเนี่ยผิวผมเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีทันที ยิ่งกว่ากระปอมนะครับ สี่แยกนะครับ เลี้ยวขวานะครับไปธาตุหลวง หนองบอนนะครับ เลี้ยวซ้ายไปหัวขัวโนนค้อ เสียงดานาควาย บ้านโซก บ้านอามอนโอ้แล้วอีกหลายๆบ้านครับ โนนสวรรค์แสงสว่าง ตรงไปก็คือโพนพะเนาโพนป่าเป้านะครับ อุ้ยโพนทันโพนป่าเป้าแหมโพนพะนำโพนพะเนามันอยู่ข้างหลังนะครับ <laughs> อันนี้สี่แยกธาตุหลวงนะครับ เขตบ้านห้องแก่นะครับ มีเซเว่นห้องแก่ด้วยมีเซเว่นด้วยนะครับ โอ้รถจอดเยอะอยู่นะ โอ้ลมแรงอีกแล้วครับ โอ้ เห็นไหม สาขานี้นี่คือคาเฟ่อเมซอนนี่คนแบบ มาใช้บริการเยอะมากครับ อยากรู้ว่าคนลาวมีกำลังซื้อก็ให้ดูที่หนึ่งแหละครับ อ๋อนี่ก็อะไร ปั่นคาเฟ่เปิดใหม่หรือเปล่าเนี่ย เยอะมากๆเลยครับ ร้านกาแฟที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ผมว่าหลายร้อยสาขานะครับ สู้กันตายไปข้างหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูที่หนึ่งแหละรถยนต์นะครับกำลังซื้อเนาะว่ามันมากขนาดไหน แล้วก็หรูหราราคาแพงขนาดไหนนะครับ บ้านเรือนผู้คนนะครับ ถ้าคนไม่มีตังค์เนี่ยนะครับสร้างบ้านหลังใหญ่ๆไม่ได้หรอกครับบอกเลยนะ แล้วก็ให้ดูการบริโภคร้านกาแฟนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ อะไรล่ะสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ โอ้อุบัติเหตุ อ๋อเป็นอะไรเนี่ย มอเตอร์ไซค์เบี้ยวเลยครับรถบุบเลยครับ จะเลี้ยวจะออกเนี่ยต้องระวังเลยเลยนะครับ ทีคอปมาเปิดตรงนี้อีกแล้วข้างๆกับนี่เลยนะฮะข้างๆกับออฟฟิศกรุงศรีนะ ผมมีน้องที่รู้จักอยู่คนหนึ่งนะ คนสองคนนะทำงานอยู่กรุงศรีเนี่ยนะ สวยด้วยนะสาวซำเหนือ กินเบียร์เก่งๆครับ หลังๆก็ไม่ได้นัดเจอเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยสะดวกเขาก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นบิ๊กซีนะครับซูเปอร์เซ็นเตอร์ โอ้ลมแรงมากครับ แบ็คแคนยอนนะครับอันนี้เป็นของพงสวรรค์นะครับ ออฟฟิศ ปิโตรเทรดนะครับ อ่าแลนด์โรเวอร์ครับนี่นะครับ จะมาขิงใส่เขานะครับบอกว่าเหนือกว่าเวียงจันทน์ก็มีศูนย์แลนด์โรเวอร์หรือเปล่า <laughs> ผมชอบแซวนะ ขายหมดนะครับแลนด์โรเวอร์เบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เล็กซัส เฟอร์รารี่แลมโบ อะไรอีกอะพวกรถซุปเปอร์คาร์นะครับ ปอร์เช่ แลนด์ครุยเซอร์ รถยนต์นะ อันนี้ตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันนี้บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ แล้วก็ไอเทคมอลล์นะครับ ขวาดงป่าลานตรงไทยขัวมิตรภาพ เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงโอ้ยมาแล้วครับฝน แหมพอออกมาปั๊บมันก็ตกทันทีเลยเนี่ย เออ แต่ว่าใกล้แล้วครับใกล้ถึงร้านที่ผมจะไปแล้วโพนป่าเป้าในข้างหน้านี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละนะครับทางนี้เป็นโพนทันนะครับ ตรงไปนี่แหละครับโพนป่าเป้าร้านเท่าแก่ดอนะฮะ อาหานะ บูคอฟอันนี้ เจ้าของคนไทยนะครับ บูคอฟเวียงจันทน์นะราคาแรงแล้วล่ะครับ แต่ร้านที่ผมจะมาคือร้านนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้อู่ซ่อมรถนะครับ อย่างที่บอกนะจะคิงใส่เขาว่าเหนือกว่าก็เขามีแลนด์โรเวอร์ขายก็คุณก็ต้องควรจะมีนะครับมีเบนซ์มี บี เอ็ม คุณก็ต้องมี แลนด์โรเวอร์ก็ถ้าซื้อ ก็มีตั้งแต่คันละหกเจ็ดล้าน เรนจ์โรเวอร์ เจ็ดแปดล้านแล้วก็แพงสุดก็สิบห้าสิบหกล้านนะครับ บาทนะครับไม่ใช่กีบเด้อ เจออีกแล้วมินิบิ๊กซีนะครับ เยอะมาก ส่วนรุ่นยอดนิยมก็จะเป็นปราโดปราโดนี่ประมาณห้าล้านบาทนะครับมือหนึ่งแต่ว่าที่ขายอยู่นี่ก็อาจจะเป็นมือสองมือสาม มือสี่ก็ลดหลั่นกันไปนะครับ แต่ว่า อย่าเข้าใจผิดนะครับปราโดไม่ได้ประกอบที่ไทยนะครับ ที่ไทยไม่ค่อยมีขายนะครับ มีก็แบบว่านำเข้าโดยตรงอะประมาณอย่างนั้นนะครับ โพนป่าเป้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 า จากทุ่งนามันก็กลายเป็นเมืองหมดแล้วเนี่ย อ่ะยังไม่ถึงเหรอเนี่ยเท่าแก่ดอเนี่ย ขับมาตั้งนานนะฮะ เท่าแก่ดอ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  แต่ก่อนมันอยู่สะพานทองเหนือนะครับมันย้ายมา ที่โพนป่าเป้านะครับ พวกข้าวแกงอร่อยนะ นี่ข้างหน้านี่แหละครับ ข้าวแกงดอ บรรยากาศนะฮะโอ้ย คฤหาสน์หลังงามนะครับ มีอยู่เยอะแยะในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ถ้าจะบอกว่าจะมาขิงใส่เวียงจันทน์ก็ต้องควรจะมีคฤหาสน์แบบงามๆแบบนี้เยอะๆเหมือนเขานะครับ นี่นะฮะร้านเท่าแก่ดอ จะพาไปกินครับ ข้าวแกงข้าวราดหน้าข้าวเปียกข้าวซอยข้าวขาหมูข้าวมันไก่สารพัดแต่ของหวานก็มีนะครับ ดูนะครับเนี่ย บรรยากาศของร้านนะครับโอ้ย แล้วคนก็นั่งเต็มเลยครับดูโน่นนะ ลูกค้าแน่นเลยนะฮะ ข้าวราดแกงอร่อยครับร้านนี้เท่าแก่ดอแนะนำนะครับ นี่ร้านนี้ใหญ่มากๆนะครับลูกค้าเต็มเลยนะครับโน่ เพียบ นี่นะครับหน้าตา มีอะไรบ้างอะผัดหมูกะเพราเนื้อแล้วเปล่าเนี่ย ดูนะครับลูกค้าเขาทยอยหลั่งไหลมานะครับ มีของหวานด้วยนะครับร้านนี้นี้มีเยอะนะครับอาหารนะ แล้วแต่คุณชอบนะครับพวกเส้นก็มีพวกข้าวก็มีนะครับ ยกเว้นพวกปิ้งนะ ผมเลิกแล้วครับพวกเข้าพวกร้านปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ ในตลาดนะซื้อในตลาดนะบางทีเจอของเน่า <laughs> กินของคาวเสร็จก็กินของหวานต่อนะครับ เท่าแก่ดอ ร้านเท่าแก่ดอนะครับ อันนี้เปิดใหม่นะอีกสาขาหนึ่งมันอยู่ตรงโน้นบ้านวัดศพนะฮะเมืองอะไรนะเมือง ศรีสัตนาคนะฮะ อันนี้สาขาโพนป่าเป้า อ่ะเหมือนฝนจะมาแล้วเนี่ย คนมากินเยอะนะครับตอนเที่ยงนี้คนเยอะเลยนะครับเท่าแก่ดอนะฮะ คนก็มาเรื่อยๆนะครับ ซื้อกลับบ้านก็เยอะนะครับเป็นร้านใหญ่เลยนะฮะ เป็นร้านข้าวแกงที่ ใหญ่ ใช้คำนี้นะครับแล้วก็อร่อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เท่าแก่ดอ <laughs> ผมมากินเนี่ยผมจะกินที่สาขาสะพานทองเหนือแต่เขาปิดไปนะครับตอนนี้นะฮะ เขามาเปิดตรงนี้นะครับ สะพานทองเหนือก็ใกล้ๆนะครับโรงหมอร้อยสามนั่นแหละครับประมาณนี้นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แนะนำนะครับเท่าแก่ดอ ข้าวราดแกงนะครับ